สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ ขณะนี้ก็เวลาก็ ใกล้สามทุ่มแล้วค่ะ วันนี้ อากาศเย็นนะคะ ต้องใส่เสื้อกันหนาวหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศก็เย็นช่วงช่วงนี้ยิ่งช่วงเช้าก็ ยิ่งหนาว ที่เมื่อเช้านี้ ที่จังหวัดที่นิสามณีอยู่ก็คือกำแพงเพชรนะคะ ก็อุณหภูมิเมื่อเช้าก็ สิบสาม องศา ก็ถือว่า อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ วันนี้นิสามณีจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะทั่วๆไปนะคะ ไม่ เจาะจงไม่ลึกซึ้งอะไรมาก แต่เป็นธรรมะในการ ดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของคนทั่วๆไปนะคะ ชีวิตมนุษย์นะคะ ก็เป็นวงจรนะคะ วงจร เป็นบนเป็นวงจรวงจรหนึ่งที่เกิดมา ก็คือ เกิดมา ก็มีความแก่แล้วก็มีความเจ็บแล้วก็มีความตายทุกคน ทุกวันนี้เราก็จะได้ยินข่าว คนโน้นตายคนนี้ตายนะคะ บางคนเขาก็ ยังไม่ถึงเกษียณเขาก็ตาย บางคนเขาก็เกษียณแล้วเขาก็ตาย บางคนเขาก็ แปดสิบปี เก้าสิบปี เขาจึงตาย นี่ก็มีความแตกต่างกันว่า มนุษย์ทุกคนเกิดมาในสิ่งหนึ่งที่กำหนดไม่ได้ก็คือเรื่องความตายนะคะ ความตายนี่เป็นเรื่องที่ สำคัญ มันหมายถึงเป็นจุดจบของการมีชีวิตอยู่ของผู้คน ทั้งหมดทั้งสิ้นบนโลกนี้นะคะ บางคนก็ แก่มากจนกระทั่งลืม ลืมว่าตัวเองจะต้องตาย จึงมีการใช้ชีวิตอย่างประมาทนะคะ อย่างประมาท เกิดความจริง บนโลกนี้นะคะ มนุษย์นะคะ นิสามณีคิดว่าก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายอะไร มีความสุข มีความทุกข์เหมือนกัน มีความคิดนึกเหมือนกัน มีความต้องการ ไม่แตกต่างกัน คือมีอะไรก็ ทุกคนก็มีเหมือนกัน แม้กระทั่งร่างกายก็มีอาการ สามสิบสอง เช่นเดียวกัน มีความคิดเช่นเดียวกัน แต่มันก็แตกแตกต่างกันด้านมีสติและ ปัญญาเท่านั้นที่มีความแตกต่างกัน ชีวิตผู้คนนะคะ บางทีไม่จำเป็นจะต้องรวยมากก็มีความสุขมาก บางที คนไม่ต้องมีความร่ำรวยมากก็สามารถที่จะเข้าศึกษา ธรรมะได้ รู้แจ้งในเรื่องสัจธรรมความจริงแท้ของชีวิตได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนร่ำรวยมหาศาล มีเงินมีทองมากมาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหลือล้น จึงจะปฏิบัติธรรม จึงจะ รักษาศีล จึงจะ พบเจอแต่เรื่องความสุข กาย สุขใจ นิสามณีคิดว่าไม่ว่าคนในระดับไหนก็สามารถที่จะค้นหาความ สุขทางใจได้ ทุกคน ถ้ามีธรรมะในใจ มีการเรียนรู้ มีการศึกษาธรรม มีการใคร่ครวญพิจารณาธรรม และบางที ก็จะต้องมีการปฏิบัติธรรมด้วย บางทีการรู้ธรรม อ่านธรรม ฟังธรรม บางทีก็ คือช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ลึกซึ้งจริงๆ จะต้องมีการปฏิบัติค่ะ จะต้องมีการปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าถึงธรรมจริงๆ ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมมีตั้งหลากหลาย วิธีหลาย แนวทาง หลายครูบาอาจารย์มากมาย บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปฟังเยอะแยะ มากมายครูบาอาจารย์นะคะ เราจะยึดคำ สอนที่ พระท่านใดองค์ไหนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตามรอยของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเป็นคำสั่งสอนที่แท้จริงนะคะ ซึ่ง เราปฏิบัติแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น ชีวิตเรา ความทุกข์มันผ่อนคลายลงบ้าง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า เราได้ มีชีวิตมีจิตใจที่สงบเยือกเย็น แล้วก็สามารถที่จะมอง ดูตัวเองมากกว่าที่จะไปมองดูคนอื่นได้ มองลึกดูจิตใจของตัวเอง มองลึกลงเข้าไป ดูสัจธรรมดูธรรมชาติที่เกิดขึ้น บนโลกนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องสรรพสัตว์เรื่อง ทุกๆสิ่งบนโลกนี้ การแปรเปลี่ยน การ อยู่ในกฎไตรลักษณ์คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ แล้วก็ไม่มีตัวตน บางทีเราก็ ฟังแต่คนอื่นว่าคำว่าไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนเนี่ย จะไม่มีได้ยังไงก็ในเมื่อเรา ยังมีชีวิตอยู่ เรามีความรู้สึก เรามีร่างกายอยู่ อยู่ๆจะบอกว่า ไม่มีตัวตน เนี่ย มันเป็นอะไรที่ คำคำนี้นะคะ คืออนัตตานะคะ อนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ อนัตตาเนี่ยเป็นอะไรที่ ฟังอย่างเดียว ฟังจากคนอื่น เล่าเล่าให้ฟัง เรารู้ไม่ได้หรอกค่ะ นอกจากว่าเราจะต้อง มาดูที่ ที่ใจของเรา ดูที่กายของเรา ดูที่ความคิดของเรา ที่สำคัญเนี่ยค่ะ การปฏิบัติธรรมจะให้ก้าวหน้า หรือไม่ก้าวหน้าเนี่ย คือจะทำให้เราเข้าใจธรรมะมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับ พื้นฐานของการ ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ก็คือเราจะมีการรัก รักษาศีลนะคะ และก่อนที่จะรักษาศีลเนี่ย บางที จะต้องมีพื้นฐานมาจากการให้ทานด้วยนะคะ คือจะต้องให้ทานรักษาศีล จะมันจะเกื้อหนุนทำให้การปฏิบัติธรรมเนี่ย เรามีความรู้สึกว่ามีความก้าวหน้า ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่นะคะ เท่าที่นิสามณี ศึกษามาหรือพอ อาจจะรู้บ้าง ความรู้อาจจะน้อยนิดอยู่นะคะ ก็ทำให้เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ มันต้องมี มีพื้นฐาน จริงๆ ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ย คือเราจะ คือจะถึงธรรมไปทีเดียวเลยเนี่ย มัน มันก็ยากอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะต้อง ได้ฟัง ได้เรียนรู้ ได้ ศึกษาด้วยตัวเองด้วย จากคำสอนของครูบาอาจารย์ ทุกๆองค์ทุกๆท่านที่ท่านสอนดีปฏิบัติดีนะคะ มีตั้ง เยอะแยะมากมาย ทั้งที่ท่านมรณภาพไปแล้ว และทั้งที่มีอยู่ในปัจจุบันก็พอมีบ้างนะคะ ถ้าเรา มีบุญสัมพันธ์กับท่านฟังท่านรู้เรื่อง หรือปฏิบัติตามท่าน เราก็อาจจะพบทาง แสงสว่างในทางธรรมะให้กับตัวเองเป็นที่ยึดถือ ทำให้จิตใจเราไม่เงียบเหงาไม่เปล่าเปลี่ยวไม่ ซึมเศร้าไม่เหงาหงอยนะคะ เพราะว่าชีวิตผู้คนทุกวันนี้นะคะ เท่าที่ นิสามณีคิดว่า คนบางคนบางที อายุ มากมายก็ ไม่เกี่ยวกับว่า จะรู้ธรรมะมากกว่าคนอายุน้อยนะคะ ไม่เกี่ยวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาได้สะสมได้สะสมเกี่ยวกับเรื่องธรรมะไว้ตั้งแต่เกิดนะคะ มามากน้อยแค่ไหน ถ้าคนที่เขาสะสมมาแต่เด็กนะคะ แล้วเขาก็ไม่หยุดสะสม เขาก็มีการปฏิบัติธรรม เรื่อยๆมานะคะ คนนั้นซึ่งเขาจะไม่แสดงตัวให้คนอื่นรู้นะคะ ว่าเขาปฏิบัติธรรม แต่พอเราไปอยู่ ใกล้หรือ เรามีโอกาสได้สัมผัสเขาได้พูดคุยเขานิดนึงหรือได้อยู่ใกล้ๆจะทำให้รู้สึกว่าเขามีพลังพลังงานพลัง พลังความเย็น ก็มี นะคะมีพลังความเย็นก็มีมากมายพอสมควร คนนะคะ น้อยนักที่จะ คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องธรรมะส่วนมากก็จะคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากิน เกี่ยวกับเรื่องความสะดวกสบายเกี่ยวกับเรื่องความสุขทางกาย บางทีมากกว่าความสุขทางใจด้วยซ้ำไป ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกทางไหนมากกว่ากัน อย่างเช่น นิสามณีบางทีก็ ก็เจอความทุกข์มามากมายนะคะแต่สุดท้ายมา แล้วก็คิดว่าชีวิตที่เราเหลืออยู่นี่เราจะเลือกทางธรรม ทางธรรมนี่ก็คือสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร นอกจากว่า เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างก็อาจจะมีการไหว้วาน คนดูแลบ้างนิดนึงแต่ถ้าเกี่ยวกับด้าน การดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตนะคะเราจะต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก พึ่งตัวเองเป็นหลักเราจะต้องใช้ สติปัญญา หลักการดำเนินชีวิตโดยอาศัยหลักธรรมะ หลักธรรมชาติ คือชีวิตเนี่ย จะคิดว่ายากก็ยากจะคิดว่าง่ายก็ง่าย จริงๆแล้วก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะชีวิตหนึ่ง เราเกิดมา เรามาเรียนรู้ ธรรมะ ก็ถือว่าวิเศษสุดแล้วนี่คือเป็นทางที่จะช่วยหนุนนำส่งให้เราเนี่ย ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปสู่ ความนึกคิดที่ดีไปสู่ ความมีปาฏิหาริย์หรือมี สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่า ถ้าเราปฏิบัติธรรมเราก็ไม่ได้คิดทำร้ายใครเราไม่ได้คิดจะเบียดเบียนใคร ก็คือส่วนมากก็จะตนเป็นที่พึ่งของตน เท่านั้นมีแต่การสร้างบุญกุศล ทำบุญทำทานมีจิตเมตตาเอื้ออารีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ นี่คือ แนวทางการปฏิบัติธรรม ใครจะเป็นอย่างไรก็ ก็เป็นเรื่องของเขา เป็นเรื่องของของตัวใครของตัวมัน แต่ถ้ามีโอกาสช่วยเหลือได้เราก็คอยช่วยเหลือ แต่ถ้าช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน ให้ตัวเองอะค่ะรอดจาก การอย่างเช่นการขึ้นเรือนะคะขึ้นเรือจะข้ามฝั่งอะค่ะ ในเมื่อ เรือเราที่เราพายอยู่นะคะก็คือถ้าบรรทุกหนักเกินไปคือเราจะไปคิดเรื่องคนอื่นมากไปเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเรื่องหนักแต่ถ้าเราเนี่ยพายโดย ตัวเราเองหรือมีกัปตันที่ดีๆที่นำทาง ให้เราสามารถที่จะพายเรือข้ามฝั่งได้นี่ก็เรือเราก็จะเบาแล้วก็มีกัปตันที่ แนะนำสั่งสอนในทิศทางที่เป็น ธรรมะ ให้เราข้ามฝั่งไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทาง ของด้านการ ดำเนินชีวิตด้านการปฏิบัติธรรมได้ก็ถือว่า เรานะคะเกิดมาคุ้มสุดๆแล้วในชีวิตหนึ่งชีวิตนี้ เพราะฉะนั้น การที่จะปฏิบัติธรรมที่สำคัญตามนิสามณีคิดว่า เราจะต้องมีครูบาอาจารย์นะคะถึงเราจะไป อ่านหนังสือศึกษาธรรมะจากคนโน้นคนนี้มากมายหลากหลายขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นกัปตันที่จะนำเราข้ามฝั่งไปถึงจุดมุ่งหมายได้ มันก็ยากที่เราจะถึงจุดฝั่งฝั่งนั้น แต่กัปตันที่เหนือกัปตันมากที่สุดก็คือพระพุทธเจ้านะคะ แต่กับกัปตันที่จะเป็นในชีวิต จริงๆของเราเนี่ยก็คือ ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพและนับถือนะคะ ก็คือสามารถที่จะ นำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง ด้านธรรมะได้ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของนิสามณีนะคะ อ่าก็วันนี้ก็มาพูด ไม่มากนะคะ วันนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขนอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ